โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่อง Ice go home นะครับ วันนี้ก็ปีใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมนะฮะจะพาเที่ยวจังหวัดอะไรวะ
เพชรบุรี
เพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ก็วันนี้มากับครอบครัวนะฮะ ซึ่งน้องแอปนะฮะ คนเล็ก ระวังนะแอป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ที่มีรูปปั้นผีเสื้อสมุทรนะฮะ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน ช่างมันเถอะหาดอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวจะดูบรรยากาศแถวนี้เก็บไปฝากละกัน โอเค ใช้ให้ลูกเป็นคนถือโทรศัพท์ให้นะครับ โอเค ตอนนี้จุดที่อยู่นะฮะก็คือเหมือนเป็นจุดที่ถ่ายรูปนะครับ โอ้โห คลื่นแรงมาก คลื่น แรงจริงนะตรงนี้ท่าทางจะลื่นน่าดู ก็ด้านหน้าผมนะฮะก็จะเป็น รูปปั้นผีเสื้อสมุทรนะฮะแล้วก็รูปปั้นพระอภัยมณีเนาะ แล้วก็ด้านขวานี่ก็ จะเป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมหาดนี้ก็ไม่มีทรายเนาะ ก็เป็นแบบว่าเป็นโขดหินนั่ง ดูเรื่องวิว รับลมไปนะครับโอเคก็ณจุดนี้ผมก็คง อัดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หลักๆก็น่าจะเป็นจุดที่เก็บบรรยากาศเป็นหลักมากกว่า นะครับให้ดู ต่อมาก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่จุดต่อไปเลยแล้วกันโอเค let's go โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหาดชะอำน่าจะเป็นชะอำใต้นะฮะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็หาที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าช่วงปีใหม่นะ ช่วงเดือนมกราเนี่ย คือน้ำแม่งขึ้นเว้ย แม่งขึ้นแบบ คือแม่งขึ้นแม่ง
อันนี้คือลงแล้ว
แทบจะถึงแล้วอ่ะ แต่ว่าพอดีคนที่นี่ก็บอกว่ามันลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าคนน้อยมากผมบอกเลย คือชะอำไม่ควรจะเป็นที่ที่คนน้อยขนาดนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงโควิดก็เป็นได้นะฮะ ตอนนี้ทางเรานั่งกินข้าวกันอยู่
บานาน่าโบ๊ท
นะฮะ นี่นะครับ ก็นั่งกินข้าวกัน โอเคก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศละกัน ไปถ่ายลูกๆกันดีกว่า
นั่นน่ะลูกร้อน
เฮ้ยมีปลาด้วยอ่ะทุกคน เฮ้ยไม่กล้าจับอ่ะ มีปลาไหมนะฮะ แอป ทำอะไรคะ ฮะ ทำอะไรนะ หนูทำปราสาทเหรอ โอ้โห ตอนแรกว่ามีแผนว่าจะไปสวนสนนะฮะแต่ว่าขับรถไปขับรถมาดูท่าแล้วมันน่าจะไกลก็เลย แวะที่ นี่ดีกว่าใกล้กรุงเทพกว่าน้ำขึ้นสูงมากนะฮะบอกเลยแล้วก็รู้สึกตอนนี้เริ่มเมาขึ้นแล้ว โอเคโอเค ไหนตี้บอกตี้ไม่เล่นไง แอปพอยัง พอยังลูก ยังไม่พอเหรอพี่ตี้บอกหนาวแล้ว พี่ตี้บอกหนาวแล้ว แอปหนาวเหรอลูก
หนูอยากได้ผ้าอ่ะ
โอ้แอปหนาวจัดเลยโอ้ก็ตอนนี้นะฮะเล่นกันได้พอเหมาะพอควรแล้ว เดี๋ยว เรากลับไปที่โต๊ะกันก่อนดีกว่าเฮ้ยเราขึ้นทางไหนวะเนี่ยลูกทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ก็ได้นี่
หนาวมากเชียวเลย หนาวมากเชียวเลยอะ
โอเค ตอนนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูจบ สวัสดีครับ